สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมะขามค่ะ ผลไม้ที่รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆที่เราคุ้นกันดี แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากบทความมะขาม ผลไม้สารพัดประโยชน์เพื่อสุขภาพ ซึ่งอ่านแล้วแบบเฮ้ยมีอะไรมากกว่าที่คิดนะ
ครับผม คือปกติเราจะนึกถึงแต่รสชาติเปรี้ยวๆของมันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ซ่อนอยู่เยอะมากเลยครับ
ที่น่าสนใจมากคือเขาบอกว่าใช้ได้แทบทุกส่วนเลย ไม่ใช่แค่เนื้อที่เรากินกินกัน เปลือกใบเมล็ดก็มีประโยชน์หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการมองมะขามในมุมใหม่เลยจากแค่เรื่องรสชาติ กลายเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเรานี้เอง ที่เอ่อมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ มาสนับสนุนด้วยนะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกที่หลายคนน่าจะสนใจคือเรื่องระบบขับถ่าย
อ่า เรื่องนี้คลาสสิกเลยครับ
ในบทความบอกว่ามะขามสุกนี่ช่วยได้ดีมาก เพราะมีใยอาหารสูง โดยเฉพาะเพคติน
ใช่ครับ มีข้อมูลจากกรมอนามัยเลยนะ เขาบอกว่ามะขามสุก ร้อย กรัมเนี่ย มีไฟเบอร์หรือใยอาหารตั้ง ห้าจุดหนึ่ง กรัมเนี่ย
โหไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ซึ่งใยอาหารพวกนี้แหละ มันก็จะไปช่วยเอ่อเพิ่มกากในลำไส้ แล้วก็ทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น
ก็คือช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้น แก้ท้องผูกได้ตรงจุดเลย
ถูกต้องครับผม
ทีนี้นอกเหนือเรื่องขับถ่ายแล้ว เรื่องเสริมภูมิคุ้มกันก็น่าสนใจค่ะ เห็นว่ามีวิตามินซีสูง โดยเฉพาะมะขามเปรี้ยว
ครับ วิตามินซีนี่สำคัญเลยเรื่องภูมิคุ้มกัน
แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย พวกโพลีฟีนอล ฟลาโวนอยด์อะไรพวกนี้ มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ครับ คือโพลีฟีนอลกับฟลาโวนอยด์เนี่ย มันเป็นสารที่พบในพืช มีคุณสมบัติเด่นๆ เลยคือช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายเรา ไม่ให้ถูกทำลายจากสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ ซึ่งไอ้เจ้าอนุมูลอิสระเนี่ย มันเกี่ยวกับการอักเสบ แล้วก็อาจจะนำไปสู่โรคเรื้อรังต่างๆ ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มีงานวิจัยด้วยนะ อย่างใน Journal of Food Science and Technology เมื่อปี สองพันสิบห้า ก็พบว่าสารสกัดจากมะขามเนี่ย มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีทีเดียว
แสดงว่าไม่ใช่แค่เชื่อเชื่อกันมา แต่มีหลักฐานจริง ๆ รองรับ แล้วเรื่องที่ว่าช่วยลดไขมันในเลือดล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก
เรื่องลดไขมันนี่ก็มีข้อมูลครับ เขาพบสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อลูปิโอ
ลูปิโอ
ครับ อยู่ในทั้งเปลือกแล้วก็เนื้อเลย สารตัวนี้เชื่อว่าอาจจะมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ได้ มีงานวิจัยในหนูทดลองด้วยนะ ที่พบว่าสารสกัดมะขามเนี่ยช่วยลดไขมันในเลือดหนูได้จริง
อ๋อ แต่ก็ยังเป็นในสัตว์ทดลองอยู่เนาะ
ๆ ครับ ในคนก็อาจจะต้องรอดูผลการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไป แต่ก็ถือว่ามีศักยภาพที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองย้อนไปถึงภูมิปัญญาบ้านเรา คนไทยก็ใช้มะขามมานานแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ใช้กันมานานมาก นอกจากกินเพื่อสุขภาพข้างในแล้วเนี่ย ภูมิปัญญาไทยยังเอามาใช้แก้ไข้ ลดความร้อนในร่างกาย หรือว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อยก็มี
แล้วที่เห็นบ่อยๆ ก็คือเอามาขัดผิวใช่ไหมคะ
อ่าใช่เลยครับ น้ำมะขามเปียกนี่แหละเอามาขัดผิว เพราะมันมีความเป็นกรดผลไม้อ่อนๆ หรือที่เรียกว่า เอ เอช เอ นะครับ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น บางคนก็เอาไปแต้มสิวด้วยนะ
โห ใช้ได้เยอะจริง ๆ สรุปคือกินสดก็ได้ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานแล้วแต่พันธุ์ หรือจะเอามาทำเป็นน้ำมะขามเปียกไว้ปรุงอาหารก็ได้ ทำเครื่องดื่มก็ดี ช่วยเรื่องขับถ่ายลดไขมัน เออ แล้วเห็นว่าเมล็ดก็มีประโยชน์เหรอคะ
ใช่ครับ เมล็ดเนี่ยเอาไปคั่วแล้วบด มีข้อมูลว่าให้แคลเซียมบำรุงกระดูกได้เหมือนกัน
สุดยอดเลยค่ะ แล้วถ้าอยากลองทำเครื่องดื่มง่ายๆล่ะคะ พอจะมีสูตรแนะนำไหมคะ เหมือนในบทความเขามีแนะนำน้ำมะขามสมุนไพรด้วยนะ
อ่าทำง่ายๆเลยครับ ก็แค่มะขามเปียก เอามาต้มกับน้ำ กรองเอาแต่น้ำ ปรุงรสหน่อยอาจจะใช้น้ำผึ้งหรือหญ้าหวานนิดหน่อยก็ได้ ตัดเกลือปลายนิ้ว
อ๋อ เพิ่มความหอมด้วยใบเตยอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ ดื่มแล้วสดชื่นดีช่วยระบายด้วย
แต่ก็คงมีข้อควรระวังบ้างใช่ไหมคะ
ครับ มีนิดหน่อยคือคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือลำไส้ที่อาจจะไวต่อกรดหน่อย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ถ้าเป็นมะขามเปรี้ยวจัดๆ
ค่ะ
แล้วก็ควรเลือกมะขามเปียกที่ดูใหม่สะอาดหน่อย ไม่เก่าเก็บจนกลิ่นหรือสีมันแปลกไป
อืม
อ้ออีกอย่างคือน้ำมะขามมันก็มีความเป็นกรดอ่อนๆนะนะ ถ้าดื่มบ่อยๆ ดื่มประจำก็ควรดื่มน้ำเปล่าตามไปด้วย จะช่วยเรื่องเคลือบฟันได้ครับ
ค่ะ ได้ความรู้ครบถ้วนเลย ขอบคุณมากค่ะ สรุปแล้วเนี่ยมะขามที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ย ไม่ใช่แค่ผลไม้เปรี้ยวๆธรรมดาเลยนะคะ แต่เหมือนเป็นขุมทรัพย์สุขภาพที่หาง่ายมากๆ อยู่ในครัวเรานี่เอง
ใช่เลยครับ เป็นของดีใกล้ตัวจริง ๆ และสิ่งที่น่าสนใจน่าคิดต่อไปอีกก็คือการที่ภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราเรื่องมะขามเนี่ยมันสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ขนาดนี้ ก็น่าจะทำให้เราเอ่อหันกลับมามองพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านอื่นๆ รอบตัวเรามากขึ้นนะครับ
จริงด้วยค่ะ
เพราะมันอาจจะมีประโยชน์ดีๆ อีกเยอะแยะเลยที่รอให้เราไปค้นพบอยู่ก็ได้ครับ